ค่ะ พี่น้อง ยายสิมจิ๋มสิพามาปอกบักหมี่ค่ะ มื้อนี้บักหมี่สุกแล้วค่ะ นะคะ เดี๋ยวมาปอกกันค่ะ อันนี้เป็นน้ำมันพืชค่ะ พี่น้อง ยายจิ๋มสิเอาทามีดซะก่อนค่ะ ยางมันจั่งบ่ติดหลายพี่น้อง เอา เดี๋ยวไปปอกกันค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นยายจิ๋มก็สิเอาน้ำมันทามีดกันค่ะ น้ำมันพืชเฮานี่แหละพี่น้อง ยางมันถึงบ่ติดไอ้มีดหลายพี่น้อง สิได้ล้างง่ายๆ นี่ค่ะ ทาซะก่อน อ่ะ เดี๋ยวเราก็มาปาดกันค่ะพี่น้อง หน่วยใหญ่พี่น้องคะ หน่วยบักใหญ่หนึ่ง โอ้ สวยงามมาก โอ้ งามขนาดพี่น้อง พอดีเลย หลังจากที่ยายจิ๋มเอาเช็ดยางออกแล้วพี่น้องนะ มาเอาไส้มันออกค่ะบัดนี้ ยายจิ๋มจะเอาไส้มันออกค่ะ เอาไส้ออกแล้วพี่น้อง มันก็สิมียางอีกค่ะ เอากระดาษเช็ดอีกค่ะ นะคะพี่น้อง กระดาษเช็ดยางมันออก เนี่ย เฮาก็สิได้แบบนี้ค่ะ เนี่ยพี่น้อง มันก็สิออกมาเป็นแนวนี้ค่ะ ค่ะยายจิ๋มก็สิมาเลาะออกค่ะพี่น้อง พู้นน่ะพี่น้อง พูบักใหญ่ นี่พี่น้อง นะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เดี๋ยวยายจิ๋มซิมมันก่อนค่ะ หวานพี่น้อง ค่ะพี่น้อง ยายจิ๋มก็แกะแล้วล่ะค่ะ เนี่ยพี่น้อง งามบ่ มีแต่พูใหญ่ๆ ค่ะพี่น้อง กำลังพอดีเลย อ่ะ มื้อนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้อง มาปอกบักหมี่ให้พี่ให้น้องเบิ่งค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮาเป็นกำลังใจให้ยายจิ๋มนำแหน่เด้อค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ